Fundamental Active Learning โมดูลที่ 2 การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นำสู่สมรรถนะ ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันว่าการออกแบบการเรียนรู้ให้สอดคล้องเชื่อมโยงกับมาตรฐานการเรียนรู้นั้น สามารถสะท้อนสมรรถนะผู้เรียนได้อย่างไร โดยปกติแล้วการออกแบบการเรียนรู้นั้นย่อมมาจากหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านการวิเคราะห์สังเคราะห์เป็นหลักสูตรสถานศึกษา และนำสู่หลักสูตรรายวิชา ในหลักสูตรรายวิชาต่างๆ จึงออกแบบมาเป็นหน่วยการเรียนรู้ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ต่างๆนั้น อาจจะมีมากกว่า 1 แผนการเรียนรู้ ซึ่งเป็นแผนรายชั่วโมงนั่นเอง สิ่งเหล่านี้คุณครูมีอยู่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันว่า คุณครูจะปรับปรุงแผนการเรียนรู้ หรือหน่วยการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะอย่างไร ก่อนอื่นเรามาดูเฟรมนี้ก่อน เฟรมนี้จะพูดถึงองค์ประกอบของการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะ ซึ่งได้กล่าวไปแล้วในโมดูลที่ 1 เรื่องของ KSA นั่นเอง Knowledge Skill Attitude การนำ Knowledge Skill Attitude มาผสมผสานจะทำให้เกิดสมรรถนะและนำสู่การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เรามาทบทวนสมรรถนะสำคัญตามกรอบหลักสูตรแกนกลาง อีกครั้งหนึ่ง 5 ด้านค่ะ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ซึ่งสิ่งเหล่านี้เรียกว่าสมรรถนะหลัก จะมีคำอีกคำหนึ่งที่ท่านอาจจะได้ยินในเล่มหลักสูตรนะคะ จะพูดถึงสมรรถนะเฉพาะ สมรรถนะเฉพาะก็คือสมรรถนะเฉพาะในรายวิชานั้นๆ เช่น เรียนรำไทย ก็ต้องรำไทยได้ บ้างไม่มากก็น้อย เรียนศิลปะต้องมีความสามารถด้านศิลปะบ้างไม่มากก็น้อย เรียนพละศึกษา ก็ต้องมีความสามารถมีความรู้ มีทักษะในการเล่นกีฬาบ้าง ไม่มากก็น้อย หรือบางท่านอาจจะพัฒนาสมรรถนะเฉพาะเพื่อมุ่งสู่ทักษะอาชีพ เป็นนักกีฬาทีมชาติก็ย่อมได้ อย่างนี้เรียกว่าสมรรถนะเฉพาะค่ะ ก็ยังมีความสับสนเรื่องของคำว่าทักษะและสมรรถนะอยู่ ทักษะเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เราได้ฝึกฝนในรายวิชาต่างๆ อย่างคล่อง แต่สมรรถนะนั้นมีความพิเศษว่าอาจจะนำทักษะต่างๆเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ เช่น นักเรียนได้เรียนรู้การทดลองทางวิทยาศาสตร์ มีทักษะในการใช้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ ทดลองออกมาได้ผลไปเป็นตามความคาดหมาย นักเรียนจะต้องใช้ทักษะทางวิทยาศาสตร์นั้นมาบูรณาการกับทักษะการสื่อสาร ซึ่งก็ต้องฝึกฝนที่จะสื่อสารอย่างมีรูปแบบมีขั้นตอน ถ้านักเรียนสามารถใช้ทักษะการสื่อสารและทักษะทางวิทยาศาสตร์มาผนวกกันแล้ว นำเสนอออกมานั่นคือสมรรถนะค่ะ กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อสร้างสมรรถนะให้เกิดกับผู้เรียนนั้นควรมีลักษณะอย่างไรบ้าง ก็จะต้องเป็นการพัฒนาศักยภาพทางสมอง เป็นการให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้อย่างสูงสุด เป็นการเรียนที่ให้ผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียนและผู้สอน เป็นการสร้างองค์ความรู้จากกระบวนการเรียนรู้ พูดไปเท่านี้ก็น่าจะเดาได้แล้วว่าการเรียนรู้แบบ Active Learning นั้น เราจะมาเล่นเกมกันอย่างเดียวก็อาจจะไม่ใช่ เราจะมาร้องรำทำเพลงอย่างเดียวก็อาจจะไม่ใช่ แต่การ Active Learning นั้นต้อง Active ที่การเรียนรู้ เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่คุณครูจัดจะต้องมีการออกแบบและคำนึงถึงการเรียนรู้ การสร้างองค์ความรู้ที่สมองของนักเรียนเป็นหลักเลยนะคะ กระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อให้เกิดสมรรถนะนั้นเราก็ยังคงต้องคำนึงถึงหลักการโอเล่ โอเล่คืออะไรนะคะ O ก็คือ Objective นั่นเอง คือการกำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ชัดเจน วันนี้เราอาจจะหยิบแผนการเรียนรู้ของเราออกมาวิเคราะห์ดูว่าการกำหนดจุดประสงค์ของบทเรียนเรานั้น มีความชัดเจน มีการพูดถึงการพัฒนาทักษะจนเกิดสมรรถนะบ้างไหม ถ้ายังไม่มีลองเติมดูนะคะ ไปดูตัว L ค่ะ ก็คือกระบวนการเรียนรู้มาจากคำว่า learning นั่นเอง วันนี้เราอาจจะต้องหยิบยกว่ากระบวนการเรียนรู้ที่เกิดขึ้นในชั้นเรียนนั้น มีกระบวนการให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงไหม มีกระบวนการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้มีปฏิสัมพันธ์ในชั้นเรียนไหม หรือมีกระบวนการเรียนรู้ที่ให้ผู้เรียนได้สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองบ้างไหม ขั้นตอนสุดท้ายนี้สำคัญมากเลยค่ะ Evaluate ก็คือการประเมินผล หลายๆบทเรียนที่มีการกำหนดวัตถุประสงค์ของบทเรียน มีกระบวนการเรียนรู้แล้ว อย่าลืมนะคะว่าการวัดผลประเมินผลนั้นจะต้องสอดคล้องกัน เช่นในกระบวนการเรียนรู้มีการมอบหมายภาระงาน ดังนั้นการวัดประเมินผลจะต้องไปวัดที่ภาระงานไม่ใช่ข้อสอบ หลายๆครั้งที่ได้ตรวจแผนการจัดการเรียนรู้ของคุณครูจะพบว่าการออกแบบเครื่องมือประเมินผลอาจจะยังไม่สอดคล้องกับกระบวนการเรียนรู้ และอาจจะไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ ดังนั้นวันนี้เรามาทบทวนนะคะว่าโอเล่ของเรามีความสอดคล้องกันมากน้อยแค่ไหน มาดูตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างการกำหนดจุดประสงค์ของบทเรียนเชิงสมรรถนะในรายวิชาศิลปะเรื่องประติมากรรมนูนต่ำ องค์ความรู้ที่ต้องการให้เกิดวันนี้ก็คือเรื่องของลักษณะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างประติมากรรมนูนต่ำ ซึ่งได้บูรณาการเรื่องของการละเล่นไทยมาในประติมากรรมนูนต่ำนี้ด้วย ทักษะกระบวนการที่คุณครูต้องการให้เกิดคือ 1. นักเรียนเนี่ยรู้จักอภิปราย สามารถอภิปรายความแตกต่างหรือวิธีการใช้วัสดุอุปกรณ์ที่จะนำมาสร้างในประติมากรรมนูนต่ำ มีทักษะการคิดบอกเหตุผลในการสร้าง ในการเลือกการละเล่นต่างๆของไทยมาสร้าง มีทักษะในการปั้นดินน้ำมันให้ออกมาเป็นประติมากรรมนูนต่ำ มีทักษะในการสร้างในการปั้นดินน้ำมันเพื่อสร้างสรรค์มาเป็นประติมากรรมนูนต่ำ มีทักษะพื้นฐานในการใช้วัสดุและที่สำคัญสามารถสื่อสารความคิดและจินตนาการได้ สุดท้ายผู้เรียนมีความสุขสนุกสนานเพลิดเพลิน อีกวิชาหนึ่งเป็นเรื่องของการถนอมอาหาร คุณครูนำเข้าสู่บทเรียนด้วยการให้ดูคลิปวิดีโอการถนอมอาหารการดองหน่อไม้สดค่ะ จากนั้นคุณครูก็ชวนพูดคุยเรื่องของการถนอมอาหารในท้องถิ่นด้วยรูปแบบต่างๆ จากนั้นเปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีการอภิปรายร่วมกันถึงวิธีการถนอมอาหาร และคุณครูก็อธิบายเพิ่มเติมค่ะว่าการถนอมอาหารนั้นมีอะไรบ้างมีวิธีการอย่างไรบ้าง นักเรียนได้เลือกวิธีการถนอมอาหารที่ตนเองคิดว่าน่าสนใจและสามารถนำผลิตภัณฑ์ในท้องถิ่นนั้นมาทำการถนอมอาหารได้ คุณครูให้นักเรียนได้นำไปปฏิบัติค่ะ จากนั้นผลลัพธ์ของบทเรียนนี้นักเรียนต้องสามารถถนอมอาหารและก็นำเสนอเป็นคลิปวิดีโอทาง YouTube ได้ ดังนั้นในการวัดผลประเมินผลของคุณครูเนี่ย คุณครูก็จะดูที่ผลลัพธ์ว่าคลิปวิดีโอที่นำเสนอการถนอมอาหารนั้น นักเรียนได้นำเสนอขั้นตอนที่ถูกต้องไหม นักเรียนมีการสื่อสารที่ดีไหม เข้าใจไหม มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน ซึ่งทักษะที่เกิดขึ้นจากกระบวนการที่ครูออกแบบเนี่ย นักเรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เพราะการทำคลิปลง YouTube สามารถทำได้ในหลายๆรูปแบบ ในหลายๆองค์ความรู้นะคะ เพราะฉะนั้นในรายวิชานี้นอกจากฝึกการถนอมอาหารจนเกิดทักษะชีวิตแล้ว ยังฝึกเรื่องของการนำเสนอการสื่อสารผ่านคลิปวิดีโอด้วย ถือว่านักเรียนได้ประโยชน์ถึง2ทางในการพัฒนาสมรรถนะทีเดียว มาดูแผนจัดการเรียนรู้ที่เป็นตัวอย่างอันสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นของคุณครูทิพยรัตน์นุ่มสวน จากโรงเรียนบ้านลิ้นช้าง ซึ่งสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องที่ต้องการจะนำเสนอหรือพัฒนาสมรรถนะนี้เป็นเรื่องของข้อมูลและการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งนักเรียนได้เรียนเรื่องของค่าเฉลี่ยมาแล้ว ได้เรียนถึงการวิเคราะห์ข้อมูลมาแล้ว วันนี้คุณครูก็เลยอยากจะให้นักเรียนเนี่ยนำความรู้นั้นเนี่ยมาออกแบบให้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ คุณครูก็เลยเลือกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั่นคือเรื่องของสถานการณ์โควิด-19 ต้องบอกก่อนเลยว่าแผนการจัดการเรียนรู้นี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงของการแพร่ระบาดในรอบแรกทีเดียวนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยก็ฉุกคิดด้วยคำถามว่านักเรียนจะมีวิธีการป้องกันตนเองอย่างไร หรือป้องกันครอบครัวอย่างไรนะคะ พอดูคลิปแล้วนะคะ นักเรียนก็แสดงความคิดเห็นด้วยข้อมูลต่างๆนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนไปสืบค้นค่ะว่าเอ๊ะ มีการระบาดที่ไหนเป็นจำนวนเท่าไหร่บ้าง ในภาพรวมของประเทศ ในภาพรวมของภูมิภาค ในภาพรวมของจังหวัดและอำเภอ และคุณครูก็ตั้งคำถามต่อว่า ถ้าเราจะนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ เราจะใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์อย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนก็ได้มีโอกาสไปวิเคราะห์กันร่วมกันในกลุ่มว่าเราจะนำการวิเคราะห์ข้อมูลเหล่านี้จะใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์อย่างไรในการนำเสนอ ก็ได้คำตอบออกมาค่ะ แล้วนักเรียนเนี่ยก็ได้คำตอบออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนด้วยว่าเขาจะนำเสนอข้อมูลภาพรวมในระดับจังหวัดอย่างนี้ เขาจะนำเสนอข้อมูลในระดับอำเภอตำบลอย่างนี้ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อชุมชนนะคะ แล้วก็ต่อสังคม เพื่อจะนำข้อมูลเนี่ยเป็นข้อมูลที่ตนเองจะไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงเหล่านั้นที่มีผู้ติดเชื้อมากนั่นเอง และท้ายสุดนี้ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ